อี พี นี้จะพาทุกคนมาดูเกม Farming Simulator นะครับผมสองพันยี่สิบห้า นะในคลิปวิดีโอของแนวตั้งนะครับผมนะฮะอืมก็เป็นคลิปแรกที่ผมลองทำแบบแนวตั้งดูครับผมนะฮะก็วันนี้จะพาทุกคนนะครับพบกับทีมงานนะครับผมเทเลอร์ซิ่งและก็นะฮะค่ายศักดิ์พัฒนานั่นเองครับผมนะฮะนี่ก็คันนี้ก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี ครับผมนะฮะ เค เอ็ม ดี หกเจ็ด ครับผมนะฮะอืมนี่เลยฮะมากับเจ้าเทเลอร์นะครับผมเดก้านั่นเองครับผมตัวนี้เป็นเดก้าตัวเก่านะฮะนี่ดูอย่างเท่ทุกคนนี่ครับผมระบบไฟวิ่งแบบมั่วนะทุกคนนะฮะ <laughs> ก็คันนี้เป็นคันที่ผมดีไซน์ขึ้นมาเองครับผมนะฮะนี่ดูโลโก้ด้านหน้าครับผมนี่พระคุณพ่อแม่นะแล้วก็ด้านล่างมีสติ๊กเกอร์นะป๊อป สาม ดี ครับผมนะฮะอืมคันนี้ก็แบกเจ้าตัว เค เอ็ม ดี นะครับผมนะหกเจ็ดนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับผมเป็นฮีโน่ครับผมนี่ตระกูลฮีโน่บ้างครับผมเป็นฮีโน่เมกาห้าร้อยครับผมก็แต่งจากอู่เดียวกันครับผมแต่เป็นคนละรุ่นนะครับผมนะนี่นะแล้วก็แบกเจ้าตัว เอส สองร้อยครับผมอมตะนะครับผมนะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ศักดิ์พัฒนา เอส สองร้อยครับผมนะ เอส สองร้อยนะครับผมเป็นตัวสีเหลืองครับผมนี่นะฮะก็เทเลอร์นี่แต่งเหมือนกันเลยครับผมนะนี่ก็นี้เราจะมาลงเกี่ยวนะฮะแปลงนาของเราตรงนี้นะครับผมนะฮะนี่แปลงนาข้าวไทยครับผมเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเรามาเกี่ยวกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอารถลงดีกว่าครับผมนะเอาคันหลังก่อนแล้วกันนะครับผมไปขึ้นไปเลยฮะอุ้ยบังต้นไม้ว่ะกลางบันไดก่อนแล้วกันเอ้ยโอ้โหมุมแคบทุกคนนะต้องทำใจครับผม <laughs> โอเคเฮ้ยลองดูฮะสตาร์ทเครื่องอืมหามุมดีๆสักหน่อยเพราะมันแคบนะฮะนี่ขออนุญาตเปิดไฟ go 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 อื้อหือหลังกระดกหลังกระดก <laughs> ไหลเลยทุกคนนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวกลางร่มแอนิเมชันครับผมทางอุ้มเลยแล้วกันไอ้โหหน้าปัดผมว่ามองไม่ค่อยเห็นเลยนะโอ้โหตายแล้ว <laughs> โอเค go go ต้องเล่นมุมแบบกว้างเลยทุกคนนะครับผมเพื่อที่จะได้เห็น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ลงก่อนแล้วกันนะครับผมนี่มุมนี้มุมนี้อือ จวดจวด อืม go go เดี๋ยวให้ทีมงานเราจัดไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเกี่ยวทับเราแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ชิบเป๋งเลยฮะทุกคน ไปแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเอาอีกคันหนึ่งมาครับผม ไป ไปฮะ จึ๊กอืมผมต้องกางบันไดก่อนนะฮะ ไปแล้วค่อยลงไป ขึ้นรถคันนี้ฮะสตาร์ทเครื่อง อมตะ เอ้ยไม่ใช่ เคมดี หกเจ็ดโอ้ภาคไปเรื่อยเลยทุกคนเนี่ย ไหลเหมือนกันนะคันนี้ โอ้โห มองด้านหน้าของเราก็ นี่ฮะ ไม่เห็นทางเลยทุกคน Let's go let's go คันนี้ก็เช่นกันครับผมกลางร่มเอ้ยคันนี้ไม่มีร่มฮะ คันนี้ไม่ได้ใส่ร่มมาฮะคันนี้ ดำดุครับคันนี้โหดมาก เดี๋ยวลงแปลงด้านซ้ายแล้วกันครับผมสำหรับคันนี้อืม อืม เปิด เกี่ยวเลยครับผม ติดติดติด <laughs> go go หนักหน่วงหนักหน่วง มีแหลกเล็กน้อยเล็กน้อย เก็บขอบก่อนฮะ เก็บของนี่เดินช้าๆครับผมมันติดเนี่ยติดข้างหน้า ดูมองขับโอ้เห็นนิดเดียวเอง <laughs> มุมนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ฮะ Go ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่เข้าใหม่กดติดตามกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันครับผมฮะ ก็ใครที่สนใจ mod ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปไปเลยนะมีหลายรุ่นหลายราคาหลายเวอร์ชันนะครับผมนะฮะ ก็เข้าไปดูที่ตรงเพจแล้วก็อัลบั้ม รูปภาพครับผมก็มีอัลบั้มนะฮะ ตามรูปนี้เลยครับผม จัดไปจัดไป นี่โอ้ย เกี่ยวนาน้ำครับ เปิดไฟให้ดูสักหน่อยอุ้ยมีไฟว่ะคันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้เก็บไฟมาโอ้โหลืมได้ไงวะเนี่ยฮะ ปิดก่อน นี่ อือหือ นี่ครับผมเล็มเล็มขอบเล็มขอบ อืมจัดไปฮะ คันนี้วิ่งได้ช้าทุกคน น่าจะติดอะไรสักอย่างมันต้องไปปรับ คลิปหน้าแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ย้ายไปอีกคันหนึ่งครับผมนี่ เค เอ็ม ดี ฮะนี่ดูผู้หญิงขับซะด้วยครับอย่างเท่ฮะ เราให้ไอขับดีกว่าว่าเราจะได้บรรยายเต็มที่ฮะเราขับเองไปด้วย ลำบากครับ <laughs> นี่ฟาร์มยี่สิบห้าครับผมแต่ให้ไอเกี่ยวมันก็จะวนให้ครับผมเอ้ย ไม่ต้องห่วงครับเก็บละเอียดทุกเม็ดนะฮะ อ้าวคุณจะพูดคุณจะพูดไม่ทันขาดคำฮะ เหลือซะแล้วด้านข้าง <laughs> หน้ายัง เหมือนตั๊กแตนนะครับผมนะฮะเออ แรงบันดาลใจน่าจะมาจากตั๊กแตนลำตำข้าวทุกคนเหมือนมากนะผมหน้ากากครับ โคตรเท่นะฮะทุกคน เออเนี่ยผมก็อยากดีไซน์นะฮะรถเกี่ยวของตัวเองกันฮะ ผมจะเอาหน้ากากหน้าตาตั๊กแตนนะ <laughs> น่าจะเท่นะฮะ ชื่อรถที่ผมตั้งไว้เคยตั้งเล่นๆนะครับผมคือปาตังก้าครับ <laughs> ก็คือมาจากตะกแตนตะกแตนปาตังก้านั่นเองครับผม ไปฮะโอเคเรากระโดดลงครับ เราเรามายืนดูแล้วกันนี่ ไปครับผม go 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 อืม เนี่ยผมไม่ค่อยถนัดนะครับมุม แบบว่าแนวตั้งเนี่ยโอ้โห <laughs> โอเคครับผม ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ทีมงานเกี่ยวต่อไปเลยครับผมนะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะใครที่เข้ามายังกดติดตามกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมฮะ ใครที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะหนึ่งไลค์ก็เป็นกำลังใจนะครับผมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่พี่หน้าครับผมบ๊ายบาย